สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟปราจีนบุรีนะครับ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ มาเจอกับรถบำรุงทางนะครับ รถบำรุงทางหนักด้วยนะครับ รถรุ่นนี้นี่ใช้สำหรับยกรางนะครับ ยกราง แล้วก็อัดหินบดอัดหินลงไปนะครับ รถบำรุงทางหนักนะครับ จอดอยู่ที่สถานีปราจีนบุรีนะครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับเนี่ย รถบำรุงทางหนักนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ใช้สำหรับยกรางขึ้นมาเพื่ออัดหินลงไปใหม่นะครับ นี่นะครับ บริษัทวิศรุตคอนสตรัคชั่นจำกัดนะครับ น่าจะเป็นรถของเอกชนนะครับ นี่นะครับ รถบำรุงทางหนักนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ